<coughs> โอเค ฮัลโหล test test ครับผม นี่เป็นเกมที่ผมตั้งหน้าตั้งตารอมาก ๆ และหวังว่าหลาย ๆ คนก็ด้วยนะครับ เพราะว่านี่คือ Creature Keeper ครับผม เกมแนวจับมอนสเตอร์แบบ Creature Taming ที่เป็นภาพพิกเซลเว้ย ซึ่งตัวเกมเนี้ยเคยมีออก teaser มานานมากแบบนานมาก ๆ แล้วอะแล้วก็เออ มันก็เงียบ ๆ ไปใช่ไหม แล้วอยู่ดีก็ช่วงนี้เป็นช่วง Next Phase ไปดีครับใน Steam เกม demo demo เนี่ยจะออกมากันเต็มเลย ก็ตอนนี้นะครับ Creature Keeper ยังเป็นแค่ demo อยู่ วันที่ออกแน่ชัดยังไม่มีครับ ถ้าเกิดว่าเห็นแล้วอยากลองเองนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ข้างใต้ใน Steam นะครับ มา เขาไปลอง Combat Demo ดีต้อนรับสู่โลกของ Creature Keeper กด A Advanced Dialog นะสงสัยเขาให้ทำแบบเป็นจอยวะโอเค อันนี้คือ Combat Demo แล้วก็จะเริ่มที่เลเวลที่สูงอยู่แล้วด้วยอ๋อ High Level Fruit เหรอ To befriend creature with and some weapon to play with แสดงว่ามันแทนที่มันจะเป็นโปเกมอน มันจะเป็นโปเกบอลใช่ไหม มันน่าจะใช้เป็นผลไม้แทน เพื่อที่จะจับแบบเป็นเพื่อนกับพวกมอนสเตอร์อะไรเงี้ยนะ Creature Keeper is best play with a controller ฉันใช้คีย์บอร์ดครับผม โอเค For mod van tip check Please feel free to leave feedback. Alright มา โอเค ไหนดูซิ <coughs> ให้ลองแค่ไอการต่อสู้ใช่ไหม อ่ากด X ค้างเป็นแบบไซโคของว่ะ Equip นี่คือมุมแมลงหรืออะไร อ่า what เฮ้ย โอเค ค่อนข้างจะ Key binding แปลกกด V C B มันเป็นตัวแถบล่างหมดเลย ข้างบน Space Bar นี่เป็นมุมแมลง โอเค อ้าว เรียบร้อย เฮ้ยไอ้เหี้ยเจ๋ง คือมุมแมลงสามารถเก็บไอเทมได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวนะโอ้ยหลบ แป๊บแป๊บอ่า อาวุธ อาวุธค่อนข้างเยอะอะนี่คือดาบ นี่โล่ ธนู นี่หมวก Put away เดี๋ยวนะ แล้วเราจะเปลี่ยนยังไงวะ ค่อนข้างงง เดี๋ยวนะ อืม เขาต้อง เดี๋ยวนะ key binding ใหม่ โอ้โอ้โอ้ เป็นกึ่งกึ่งแบบ แฟนตาซีแบบ Zelda ที่แบบว่าเออมีใช้อาวุธสู้มอนสู้เมิน เดี๋ยวนะ มัน drop ของใช่ไหม แล้วเราก็ใช้มูแมลง นี่ <laughs> ใช้มูแมลงเก็บได้วะ เออ ก็เจ๋งดี อ่า เดี๋ยวนะ เราจะเก็บบอลยังไง Need help will control อ่าแป๊บหนึ่งนะ accept alternative item ring roll accept emote weapon หนึ่ง weapon สอง weapon สาม accept คือ Z accept คือ Z เหรอ ไหนวะ pick up put away แล้วมันจะกดใช้ยังไงวะ โอ้ มีระบบ dodge ด้วย อ๋อ equip หนึ่ง equip สองอ่า โอเค โอเค อ่ะ ธนู โอ้ใช้ธนูได้ ใช้โล่ มีโล่ แล้วก็อาหารอันเนี้ย น่าจะเป็นโปเกบอลอะ <laughs> พุทดาว อย่างนี้เหรอ ง่ายอย่างนี้เลยเหรอ ไม่น่าใช่มั้ง โชว์ มาไหม นี่ เป็นไง นายชอบไหม เอ้า ไหนอะ กินดิ อ๋อ ต้องเอามาใกล้ อ๋อ นี่ไงเป็นเพื่อนกันแล้ว โอ้โห มันสู้ให้เองเลยด้วย ตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายแล้วอ่ะ โอ้โห ชนะ เลือดเหลือหนึ่งกิว เก่งมาก อันนี้คือแสดงว่าคือเวลาแบบเราเอาเข้าไปให้แบบให้อาหารอ่ะ ก็คือต้องมีชื่อป่ะ ใช่ใช่ต้องให้แบบมีชื่อขึ้น แล้วแบบโยนอาหารเนี่ยเออให้มันเนี่ยชื่ออะไรนะ เอ็กซ์ ไอ พี เนี่ยขึ้นแล้วก็กดวางมันก็จะกิน อ้าวอันนี้ไม่กินแล้วเหรอ กินไหม แล้วจะเพิ่มเลือดยังไง เอาไม่กินแล้วอ่ะ โอเคแล้วก็อ่าโอเคมันก็จะเดินตามเราไปเรื่อยๆใช่ไหม ไม่รู้ว่ามันมีได้กี่ตัว เดี๋ยวลองไปดูจุดอื่น มี skeleton นะเฮ้ยโอ้โหกินกินกิน ไม่เอา ไอ้นี่แบบ <laughs> ก็หมายแบบไม่ชอบ โอเคเอามันสู้กันเองด้วยวะกบกบกบกิน โอเค ไม่ เดี๋ยว ช่วยแป๊บ เก็บก่อน แต่เราไม่อยากตีกบอะไม่อยากตีกบ สู้มัน เอาโดนด้วย เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอา เราอยากได้กบ แป๊บแป๊บแป๊บ control แม่งงงว่ะ <laughs> อืมอย่าพึ่ง โอเค เป็นเพื่อนกันแล้ว เอาเป็นเพื่อนยัง ทำยังไงเพื่อนหยุดตีวะ อ่ะ นี่ไง เป็นเพื่อนกันแล้ว จริงๆแล้ว โอเค ได้มาสองตัวแล้ว คือเหมือนกับมันต้องให้อาหารแบบหลายๆที อ่ะแซปปี้ ซิปปี้ โอเค อันนี้กระดูกน่าจะไม่ได้ใช่ไหม อ่า เอ้า เอานี่ไง อ๋อ โอเค แสดงว่ามอนที่เราเลือดหมดไม่ตายเว้ย คือมันจะเหมือนกับมันน็อกไปอะ แล้วมันก็จะสักพักหนึ่งมันจะมันจะค่อยรีเลือดตัวเอง โอเค แล้วมันก็กลับมาเลือดเต็มใช่ปะอ๋อเลือดไม่เต็ม โอเค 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 อ่ะ เดี๋ยวดิ ลุยได้ไหม เอ้าเออ นี่ไงโดนทน ผึ้งลุยไหม ผึ้งไม่ลุย เอ ไอ แม่งแปลกๆว่ะ อืมอืมเอ๋ยังงงงอ่า inventory อยู่ไหนวะ เมนู left เมนู right อ๋อ A กับ D ไม่มี โอเค เราได้กบกับผึ้งมา โอ้โห โอ้โห ผึ้งร่วงไปหลายรอบมาก วันนี้ถึกจังวะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่านี่เป็นชายนี่ไปเนี่ย สีมันเปลี่ยนอะสีฟ้า แถมถึกมากด้วย โอ้โหโคตรถึกอ่านี่ไง level up ด้วย อ่าเลือดเต็มแล้วด้วย โอเค แต่มาดู stat ไอตัวเราไม่ได้ โอ้อันนี้ก็ต้องสู้ โอ้โอ้โอ้ ปึ๊บ โอ้จะตายกันหมด แป๊บ เอโอ้ เดี๋ยวนะมันนี่ไอไอตัวไอตัวอะไรวะ แมลงกินคนนี่มัน ต้นกินแมลง เอ่อ ต้นกินแมลงนี่จับได้ปะวะ ได้เหรอ เฮ้ยเลิกตีก่อนได้ไหม เลิกตีก่อนเลิกตีก่อนเป็นเพื่อนกันแล้ว นี่คือเราได้ยังวะ อันนั้นคือกบหรือ ไอ้ต้นที่เราเก็บมาเมื่อกี้วะ อ้าวกบ แสดงว่าไอ้ต้นเมื่อกี้ตาย คือไม่รู้อะว่ามันทำให้ไอ้มอนมันหยุดยังไงอะ โอ้ไม่มีมีด้วยอะไรเนี่ย Stenos excuse me a little help ช่วยหน่อยได้ไหม ช่วยไง เฮ้เฮ้เฮ้ มึงแบบ นายช่วยแบบ แบบระมัดระวังหน่อยได้ไหม เรียบร้อย ตายไปเนี่ย ขอบคุณนะได้ช่วยฉันไว้ เดี๋ยวฉันจะอธิบายเองว่าเกิดขึ้นอะไร นายต้องไม่เชื่อฉันแน่ๆฉันเป็นวันฉันมีวันที่ยุ่งเหยิงมากบอกได้เลย เดี๋ยวฉันจะกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวขอนอนพักสักแป๊บหนึ่ง เอ้ามี story ด้วยว่ะ โอเค โอ้มีกล่องตรงนั้น มันเหมือนประมาณว่าไอ้ monster บางตัวมันก็จะแบบ โจมตีเราเลยอย่างไอ้ skeleton เนี่ยไอ้กะโหลกเนี่ย โจมตีเราเลย แต่อย่างไอ้กบที่เราเพิ่งได้มาเนี่ยมันไม่โจมตีเราเลย โอ้โห my god spacebar เว้ย โอเค เดี๋ยวดูดิอ่าอาหารนี่ไงอาหารเต็มเลย For those time where the world is actually too beautiful อันนี้คือใส่ทำไมวะ อืมคืออันนี้คือใส่อยู่แล้วเหรอ อ๋อมี mod ด้วย เหมือนใส่แบบ อาจจะแบบใส่แบบเป็น passive ให้กับเสื้อผ้าได้อีกทีหนึ่ง Bestiality อ่าโอเค อันนี้เราเจออะไรมาบ้าง อ๋อ Spend point to unlock information What นี่คืออะไร เบบ Information unlock creature description อ่าอ่าโอเค คือเหมือนกับเราสามารถใช้ point เพื่อแบบปลดล็อก เหมือนเป็นกึ่งกึ่ง passive ให้ monster ตัวนั้นได้ เราต้องเริ่มจากดาวนี้ใช่ไหม โอเค ก็ดาวดวงนี้ก็จะได้แบบว่ามัน description อันนี้เหมือนถ้าเกิดว่าเราจะได้เลือดเพิ่มใช่ไหม Unlock creature stat อันนี้คือแบบบอกว่าเออไอ้ monster drop อะไรบ้าง Max Seed เขา Pocket Garden เอา point ไม่พอละ เออ ก็แปลกดีว่ะ ที่เหมือนกับมันให้เหมือนกับมาอัพ เหมือนเป็นดาว เหมือนเล่นเกนชินหรือวะ เดี๋ยวนะวันนี้ของ drop เมื่อกี้มี Pocket Garden นี่คืออะไร <laughs> เออว่ะ เป็นการทำสวนแบบอยู่ในกระเป๋าตัวเอง อ่าฮะ Seed Effect ได้ Strength เพิ่ม สี่ ได้ Constitution หนึ่ง Dex สี่ นี่คือเราต้องปลูกแล้วรอเหรอวะ อ๋อเดี๋ยวนะ หรือมันคือไอ้ที่เอาไว้ทำอาหารวะ โอ้โห ต้องเล่นเป็นจิ๊กซอว์เลยวะ โอเค แล้วก็อันนี้คือปาร์ตี้ อ่า โอเค โอ้นี่คือเรา นี่คือเรา เรามีตี้ได้กี่ตัวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เรามีได้แปดตัวเลยวะ และนี่ก็คือไอมอนที่เราได้เมื่อกี้ โอเค แสดงว่ามอนเราไม่ได้ตาย กด R โอเค rename ได้ เปลี่ยนชื่อได้ release อ่ามีกดแบบหนีปล่อยไปได้อะไรเงี้ย เราสลับตัวได้ไหม เราสลับกบ แล้วเราเอาไอ้นี่มา ได้ โอเค เอาไม่ใช่ รู้สึกเหมือนเราจะมีได้แค่สองตัวมั้งตอนนี้ อ่าโอเคฮะผมรู้ละ ไอเนี่ย เมาส์อยู่ไหนวะเนี่ยไอข้างล่างเนี่ย มันคือจำนวน ว่าแบบค่าของ monster แต่ละตัวอาจจะต้องเสียเยอะอะไรเงี้ย คุณต้อง manage ให้ดีว่ามันแบบใช้ได้พอหรือเปล่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ โอเค แสดงว่ามันมี point ให้สิบ อันนี้เปลี่ยนชื่อได้โอเคโอเคเอากลับกลับกลับ กลับไงวะ ไออีเนี่ย ไอตัวต้นกินคนเนี่ยใช้สี่ point ไอผึ้งผึ้งใช้สาม กบใช้ห้าโอเค get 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 คราวนี้อีตัวนั้นจะมายังไง มันเดินไม่ได้โอ้โหก็คือแบบพี่เป็นแบบติดอยู่กับพื้นตลอดเวลา มันจะสู้ยังไงวะ อืม อ๋อโอเคคือมันเป็นมอนที่แบบตีไก่ปะมันเหมือนมันโยนอะไรอย่างเมื่อกี้ โอเค แต่ก็คือแบบทำอะไรมากไม่ค่อยได้เพราะมันอยู่อยู่กับที่ โอเค โอ้สลามสลาม แป๊บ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  นี่ mashed potato เรามี mashed potato นี่คืออาหารที่เอาไว้ให้พวก monster ใช่ไหม Honey roast carrot อันนี้แครอท berry jam ต้องดูว่า มอนชอบอันไหนชอบอันไหน เอ้ยเฮ้ย ไม่กินอ่ะ กินไหม ไม่กิน โอเคไม่กินก็ไม่กินวะ ไม่ไม่ไม่ฉันอยากให้นายกิน ทำไมนายสู้กันดี เดี๋ยวไปเอาตัวข้างล่างก็ได้วะ สู้กันไปนะเอาเราไปไม่ได้วะ ติด เลิกตีกูได้ไหม ไม่กินเหรอ Feed creature เขาไม่กินวะโอเค มันแล้วเราจะรู้ได้ไงวะว่าอาหารอันไหนที่ monster ตัวนี้จะกิน มันยากมากเลยวะ อันนี้ก็ไปไม่ได้ งงๆ อ้าวไอ้นั่นไปแล้ว อ่าโอเค ให้แค่นี้เว้ย เราจะขอไปดูข้างบนแล้วกันนะ เออแต่มันก็ดี มันก็แปลกดีที่แบบว่ามอนเหมือนกับแบบ เอ ไอ ของมอนมีแบบ รู้เลยว่าแบบมันเหมือนกับไม่ได้อยู่นิ่งๆอ่ะก็แบบตีตีมอนตัวนู้นตัวนี้ที่ไม่ใช่แบบพวกเดียวกันด้วยอะไรเงี้ยนะ อู้ อันนี้ตัวอะไร โอ้สองตัวสองตัวใหม่ มัชโปเตโต้ กินไหม มันบด เอ้าสู้กันเอง โอ้ตัวเต็มเลย ไม่กินเหรอ เฮ้ยอันนี้กินโอเคหมากินหมากิน อืม เป็นเพื่อนกันแหละโอเค แสดงว่าอีตัวเขียวๆที่เหมือนสลามจะไม่ชอบอันนี้ใช่ไหม อ่าเรามีแครอท แครอทไหม ไม่กินไว้ <laughs> แม่ง แยม เค้ก อ๋อไม่กิน เราขอลอง เอ่อ ปาร์ตี้ เอานี่ออก เอาหมามา โอเค เหมือนเท่าที่ดูเนี่ยเหมือน e pocket garden ที่มันมันไม่ถึงมันไม่ใช่แบบให้ปลูกผักลงไปแล้วแบบรอมันโตป่ะวะ คืออันนี้ไม่เก็ตว่ะ <laughs> ทำไมมันไม่มีขึ้นเวลาบอกเลยด้วย อืม ไม่ได้วะ ค่อนข้างงงอันนี้ เอามา ตอนนี้เราอยากรู้ว่ามันเติมเลือดได้ป่าวะ มา เอ้า Thanks for playing <laughs> Which is now on Steam.
จบ <laughs> กลายเป็นว่าเขาให้ demo เป็นระบบแบบ timing ว่ะ คือแบบ เขาไม่ได้ให้แบบเล่นได้แบบเต็มที่ เหมือนเขามีเวลาให้ผมเล่นประมาณแบบ น่าจะประมาณกี่นาทีวะเนี่ย ยี่สิบนาทีมั้งประมาณนั้นนะยี่สิบมันก็ยี่สิบห้านาทีเอง <laughs> นั่นกลายเป็นว่าให้น้อยเฉย แต่ก็ ไปลองดูกันได้นะครับ Creature Keeper มันยังเป็นอัลฟาอยู่นะ ให้ลองก็โอเคอยู่ก็โอเคอยู่ ต้องลองดูว่ามันจะแบบ ไปได้ไกลแค่ไหน นะนะ อันนี้มันเซิร์ฟเซิร์ฟครับ โอเค แค่นี้ครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบาย